ก็มื้อเช้า ข่อยไปนำเอื้อยอยู่ห้อง ข่อยได้ยินเอื้อยกับพี่อ้าย
อืม โอ้ย เอา อ้าย ไข่มีหน่วยเดียวหนึง สิแบ่งกันจั่งใดล่ะอ้าย
เอาจังซี่ ถือว่าอ้ายเนี่ยเป็นผัวเนาะอ้ายเสียสละให้ใหม่ซะกินโลด
เอาอ้ายน้องฮักอ้ายเด้ไข่หน่วยเนี่ยน้องให้อ้ายดีกว่าเนาะ
อ้ายก็ฮักน้อง อ้ายนี่อยากให้น้องอ่ะกินซะกินโลดอ้ายจำแจ่วก็ได้
โอ้ยอ้าย น้องนี่ฮักอ้ายหลายอะ
เอาทำมาลงไปซ้าย
ฉันว่าจะไปนอนดูควายอยู่ทุ่งนะแก
โอ
เอ้ อทำอะไรกันนี่เนาะสองผัวเมียนี่
กินข้าว
กินข้าวกับอะไรครับผม
นี่เดี๋ยวแก้วบองกับไข่หน่วยหนึ่งนี่
มากินน้ำกันถ้าพยานปากแตก โอ้บอกเล่น
<laughs> เกก็พูดไปขอบคุณนะครับท่านกำลังหิวอยู่พอดีเลย
อ๋อฮะ เอา
เอา อ้าย ยังเหลือแก้วบองบ่เป็นหยังเนาะสั่นถ้วยนี่น้องให้อ้ายเด้ออ่ะกินซะ
บ่ไม่หั่นแหละอ้ายเสียฮะ
โอ้ย ฉันว่าฉันไปนอนอย่างเดียวคงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเผื่อหิวขึ้นมาฉันขอน้ำพริกได้เด้อโอ้ขอบคุณมากครับโอเคครับไปกันเลยครับ
เอาถ้ามาลง บ่เป็นหยังดอกอ้ายยังผักอยู่ อ้ายกินซะเนาะ
โอ้ยไม่ละ อ้ายบ่กินแล้ว อิ่มแล้วแต่ว่าทำมาลง มึงคือลายเหรอวะ เมื่อวานนี่มึงตัวให้กูดมหูเอียนแถมเอาเงินกู200อีก มึงมื้อนี้แหละ กูสิจัดการมึง
จะจมอีหยัง
นะ บ่จมแล้วมัน เอากินข้าวกับผักนี่หรอวะ รับหูรับตากินรส อิ่มคือเก่ามันแหละ มาคืออะไร แม่งเอ้ยบอกทำมาลุก ทำมาลง มึงเจอกูแน่ <laughs>
ต้อง มึงเฝ้าดีๆเด้อ ถ้าใครเห็นทรงไม่คืนเนี่ย ขันบอกได้เลย คนหญิงเซ็งๆอยู่นี่
ทำมาลง เป็นหยังเลยเนี่ยฮะเคสหน้าตาคือหมาบ่ได้กินขี้แท้
ฉันอยากกินเหล้านะแก ฉันไม่ได้กินเหล้ามาตั้ง2 วันแล้ว
เป็นหยังคือบ่กินเป็นโรคตับบ่
โรคตับไม่ได้เป็นดอก แต่ฉันไม่มีเงินกินเหล้านะ แต่แกมาก็ดีแล้ว ฉันขอยืมตังค์แกจัก200หนึ่งวะ
200แล้ว เอาสิถ้ามึงได้เงินกินเหล้าไปเอาแม่หุ่นอยู่ท้ายหน้าหุ่น กูเอาไปไว้หั่นกูเอาธงเนี่ยไปปักเป็นสัญลักษณ์ไว้อยู่เดี๋ยวรถ
เอ้า แล้วแกคือเอาเงินไปไว้กลางทุ่งนาอ่ะเหรอ
อย่าเว้าดังไป กูนี่เอาเงินเมียกูอะ ไปเสื่องไว้ ถ้ามึงอยากได้เด้อมึงไปเอารถกูสิแบ่งให้มึงเยอะจาก100 200อะ
จริงนี่แก
ว้ายกูสิตัวมึงยังกูตัวละกูสิได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเอากลางทุ่งนาเด้อแต่แกอย่าลืมสัญญาเด้อถ้าฉันได้ตังค์มาน่ะแกต้องแบ่งให้ฉัน300 บาท
ได้ไปฟ้าไปเอารถไป
โอเคครับโอ้โห อย่างนี้ก็รีบเลย <laughs> ไปก่อนนะแกเดี๋ยวฝากดูไก่หนึ่งนะ
ฟ้าไปเด้อ ถ้ามึงขันอีกเท่านึงกูต้ม
เฮ้ยมองนี้แล้ววะ มึงดู มึงสิลักของกูไปกินเหล้าได้แนวใดบัดนี้เอา ต้องหาสัญลักษณ์ นี่เป็นได บ่พอดอก
เห็นธงแล้ว คือเอามาไว้ลึกวะ ธง อยู่ตรงนี้แหละ ตังวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตังข้างๆตัวนี่โอ้ยโอ้ยอยู่ดีๆก็มีผู้มีพระคุณมาบอกให้มาเอาตังค์เฉยเลยเนาะโอ้ยทำมาลงเอ้ย ขอบคุณเด้อพี่อิน โอ้ยไปดีกว่ากู
เอามีเงินวะ เอาแล้วกระแลบแก๊บกูหายไปใส่วะ ว่าใส่ไว้อยู่นี่วะ เฮ้ยหนีบทั้งสองมือเลยแบบนี้ โอ้ยทำแนวนี้ ไอ้บอลงไปกูได้ไอ้บอลง
สุกยังวะ
ขออีกหน่อยไม่ได้นี้
โอ้ยเอาแค่นี้ล่ะอ้ายโอ้ยบอกว่าแค่นี้ก็แค่นี้สิเอาอย่างไรเด็ก
ผมมันไม่พอจริงๆนะขออีกจักหน่อยนะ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 ไม่พอจริง
ๆบ่ได้บอกว่าแค่นี้ก็แค่นี้ บ่กันไปเอาอื่นพุ่น
เอาวงอื่นก็มันก็ไม่ชอบแหละมันต้องเอาตรงนี้อย่างเดียวนะเนาะ
เอาห่วย มึงวะ ห่วย โอ้ ตายแล้ว โอ้ยไปทางไหนวะ เอานังหนิง ไปใส่มาคือปล่อยเขาเดี๋ยวเองสิ
ก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะพ่อ แต่ว่างหนึ่งอะไปหาเอื้อยแล้วมา ว่าสิถามว่าเราสิกินอีหยังยามมื้อแลงเนี่ยสิได้เฮ็ดเพื่อ แต่ไปฮอดห้องก็บ่กล้าเข้าไปแหม
เป็นหยังกูกล้าเข้าไป
คือว่า
เอา พอเข้าใจแล้วล่ะโอ้ย เอ้ยมึงน่ะเพิ่งแต่งงานใหม่ๆก็เป็นจังซี่แล้วเนาะ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยมีเวลาดอก โอ้ย มึงนี่ก็เข้าไปบ่เบิ่งเวลาเนาะเว้ย ไป ให้เขาต่อไป อย่าหยุ่งเรื่องเอื้อยมึง
ป๊าด ตาหรือโตนสาดแล้วแท้ ถืกผัวทารุณจนหลังเสียปานนี้ โอ้ยก็ฮู้อยู่ดอกว่าข้าวใหม่ปลามัน แต่ก็บ่น่าเฮ็ดกันปานนี้เลย ขืนปล่อยไว้ไปแบบนี้นะตายแท้ๆ โอ้ยไปบอกอีพ่อดีกว่า โอ้ย
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ยยัง
เอื้อยตายแท้ๆเลย
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆฮะ เป็นอีหยังล่ะค่อยๆเว้าให้ฟังวิ่งเอะอะโวยวายมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ก็เอื้อยล่ะ
เอ้า
เอื้อย
เอื้อยเป็นหยัง ฮะ มึงใจเย็นๆตั้งสติตั้งสติ ค่อยๆเว้าให้พ่อฟังเบิ่งเป็นจังได
ก็ตอนข่อยก็มาจากตลาดอ่ะข่อยเห็นเอื้อยตากผ้าอยู่หลังบ้าน ข่อยเบิ่งท่าเอื้อยนี่บ่ดีเลย อาการน่ะสิหนักอะพ่อ
โอ้ย บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว โอ้ยต้องจัดการอหย่างจักหน่อยแล้วบ่ซั่นน่ะลูกกูตายแน่
โอ้ย ปวดหลังไง
เนี่ยพ่อ
ไปล่ะไป
มา
ไปเบิ่ง
ไม่หยังล่ะอีพ่อ
มึงลูกเขยโตดีนะไปทางไหน
คือเสียงดัง แต่หลังบ้านหน้าบ้านพุ่นไปหยังไปหยังกัน
พ่อน่ะเข้าใจเด้อว่าข้าวใหม่ปลามันน่ะ แต่ว่าเนี่ยมันเฮ็ดโตหนักขนาดเนี่ย ตั้งแต่กลางคืนซอดแจ้งเนี่ย แจ้งเนี่ย โอ้ย พ่อทนบ่ไหวว่ะ ฮะ ไสมันอยู่ไส
โอ้ยพ่อ เอาหยังมาเว้า มันบ่แม่นจังซั่นดอก มันบ่แม่นจังซั่นดอก
ฮะ
โอ้ยเนาะ
ก็มื้อเช้าข่อยไปนำเอื้อยอยู่ห้อง ข่อยได้ยินเอื้อยกับพี่อ้าย หว่างหั้นข่อยกลับจากตลาด ข่อยเห็นเอื้อยยืนตากผ้าอยู่หลังบ้าน เบิ่งท่าทางบ่ดี ข่อยเลยไปนำอีพ่อ
มันบ่แม่นอย่างที่คิดดอก
นะ ขออีกหน่อยไม่ได้นี่
โอ้ย เอาแค่นี้ล่ะอ้าย โอ้ย บอกว่าแค่นี้คือแค่นี้ สิเอาหยังหลายแท้
ก็มันไม่พอจริงๆนะ ขออีกจักหน่อยนะ นะ นะ นะ
โอ้ย
ไม่พอจริงๆ
บ่ได้ บอกว่าแค่นี้ก็แค่นี้ โอ้ย บ่งั้นไปเอาหม่องอื่นพุ้น
เอาหม่องอื่นก็ มันก็ไม่ชอบแหละ มันต้องเอาตรงนี้อย่างเดียวนะ
กับพี่อ้ายลาวนั่นล่ะ สิเอาเงินไปลงทุนขายของเพิ่มนั่นเด้ โอ้ย เอื้อยบ่ให้ มันก็บ่ยอม ก็เลยไล่ให้มันไปเอาหม่องอื่น ไล่ให้มันไปเอาหม่องอื่น
เอา
คิดว่าจัดหนัก